ครับสวัสดีครับ PP Family ครับ วันนี้ พอดีน้าก็มาส่งของนะครับส่งออเดอร์ รองเท้า MS นะครับ นี่ ครับ วันนี้ก็เปิดร้านในเช้า เดี๋ยวนี้จะส่งให้ผู้หมวด ที่เขาสั่งรองเท้าผ่าน YouTube นะครับผ่านช่อง PP Family ครับเดี๋ยววันนี้ เรามาดูกันครับนี่ โอเคครับ ครับมาก็ รายละเอียดของผู้หมวดสมเกียรตินะครับที่สั่งนะครับก็จะเป็นรองเท้า 6.51 นะครับ เบอร์ 7.5 2 8.5 2 ครับ 9.51 ครับทั้งหมด 6 คู่นะครับตัวนี้จะเป็นของแถมของทางร้านนะครับ นี่ยางละท็อป อย่างละ 6 ชุดนะครับนี่ เดี๋ยวนี้จะจัดส่งก่อนเที่ยงนะครับพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจ รองเท้าเอเวสกล่องน้ำเงินนะครับนี่กล่องน้ำเงิน 12 นิ้วนะครับก็สั่งกันมาได้ติชมกันเข้ามาทาง PP Family ครับใต้ลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับตรวจสอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมส่ง ให้ผู้หมวดสมเกียรติขอขอบคุณครับกกล.บุรพานะครับต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ